สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับผม วัดบ้านปลาคูนตำบลท่าหาด ยาวนะครับ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ปาดที่โท เสียง ดนตรีเสียงแค้นเสียงพิณครับพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งบริเวณงานจักหน่อยเนาะพี่น้องครับ จักเล็กจักหน่อยเพื่อ เฮาสิได้เบิ่งหม่องจอดรถจอดลา เฮาสิได้เบิ่งสถานที่ไปนำกันนะครับผม โอ้พุ่นนะครับ เสียงดนตรีเครื่องเสียง มื้อแลงคือสิแห่กันอย่างม่วนเลยล่ะครับมื้อแลงนี่ พุ่นน่ะ อุ้ยนี่ครับลาน ทำการแสดงมื้อแลงครับ สุดยอดเลย แต่ว่าเฮาบ่ได้จอดนี่ครับเดี๋ยวเฮาสิไปจอดอีกหม้องหนึงทางนอก แต่ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ก่อนนะครับผมมาเบิ่งสถานที่ก่อน เพื่อเฮาสิได้ เห็น <coughs> อ้าโถ่ พุ่นนะ หม้องจอดรถ อันนี้เป็นลานนะครับผม อาสิแม่นหม้องนี้ละ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งทางผีว่าที่นี่ อันนี้อันนี้ก็คือลาน ตั้งเวทีเนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาฟังทางผีครับ ฟังทางผี ผมเห็นคือจังว่า ห้องอาบน้ำห้องหยังนี่ละหลาย อันหลายแนวเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเป็นจังใดเนาะพี่น้องครับ เห็นรถจอดอยู่ ฟังทางผีนะครับสิไปเบิ่งก่อนเนาะ มีห้องอาบน้ำมีหยังพร้อมเนาะ อ๋อ ครับพี่น้องครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ฟังทางนี้เพิ่น อ๋อ เนี่ยครับเนี่ย คุณพ่อแล้วสีบอก ไปทางนี้บ่พ่อ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
ได้หมดเลยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ในในศาลาก็ได้พี่พอแล้วว่าผมเห็นแล้วรถพี่การชัยครับจอดอยู่พูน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  แต่ว่า เข้ามาอัน ถ่ายสถานที่ก่อนซื่อๆเนาะครับเนาะที่มีศาลาอย่างดีครับ ที่จริงเขาทางคุณก็ได้นะครับพี่ว่าเขาถนนใหญ่เลยก็ได้แต่ว่าฮ๊อดดี้ บ่เขาเนาะฮ๊อดดี้สิมาถ่าย สถานที่ให้พี่น้องเบิ่ง อ้าโถ ว่าสุดยอดเถอะพี่น้องครับเนี่ยเขาสิเลี้ยวตรงนี้ครับนี่ ปึ๊บเข้าไปเนี่ยพี่น้องเฮา พุ่นนะ รถพี่การชัย จอดถ่าเลยบัดนี้อย่างดีเลย พุ่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วว่าจังไดก็ จังไดก็พ่อ อ้อมไปใช้ก่อน
นี่ถอยหลังเขานี่เนี่ย
เอานี่บ่
ถ้าถ้าบ่ไปอ้อมเขาป่านะถอยหลังเขานี่นี่เนี่ยถอยหลังเขานี่เลยถ้าบ่บ่สั้นก็ออกไปนี่ไปอ้อมเขาป่าฟังพุ่นมันจะจอดในป่าได้ถ้าจะจอดนี่ถอยหลังเขานี่เลยนี่
อ๋อ เอานี่แล้วตะเวนตกทั้งแม่นครับมันสิไง
ถอยหลังเขานี่ดีกว่า ถอยหลังเขานี่เลย
ครับ
เพราะตะเวนขึ้นไปทางพุ่น
อาโถ โอ้ย ในการเลยพี่น้องเฮา คุณนะ มอง เปิดใส่ใส่ฟืนไฟครบเรียบร้อย ในการครับผม เนี่ยเขาดีที่วิสัยสิถอยหลังเขา พอดีให้พอแล้วเบิ่งให้เนาะ เสียงดังจักหน่อยนะครับผมเสียงรถถอยจักหน่อย นี่ เดี๋ยวผมเอากระจกลงก่อน นานเนี่ยนั่นนะครับ โอ้ ได้การเลย ได้การเลยครับได้การเลยพี่น้อง พูดแล้ว นะ เอาละซ้ำนี่ ว่าพ่อหรอบ่ ว่าพ่อหรอบ่เอาซ้ำนี่ละ
เดินหน้าไปดิเข้าช่องนู้นนี่
ฮะ
เข้าช่องนู้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งก่อน โอ้หัวหน้าโอเค ว่าท่านล่างฮอดหนาเนาะเจ้า โอ้ยแน่นอนเถอะวะ
เนี่ยเข้ามาช่องนี้เนี่ย
เอามือเลี้ยงเลยบ่
ช่องนี้ก็โอเคแล้วหันหน้าไปหน่อยนึงก็โอเค
เข้าไปข้างในนู่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งจักน้อยก่อน
เดี๋ยวหักน้อยเดี๋ยวกับพ้นนะผมแต่นี่ก็พ้น
หักน้อยเดียวกับพ่นติพ่นสีใหม่
แมน
หมายถึงพ่นสีใหม่บ่เฮ้ยยังไง
แมนแล้ว
โอ้ ไม่ได้การเถอะวะโอ้เขาไปหนีบ่พ่อพ่อความหมายของพ่อว่าว่าจอดนี่
เออ
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว ปาดทั่วมองได้การเลยตัวนี้ไหม
เสาไฟเนี่ยมันมีไฟ
เนี่ยบอกครับ
เออ
โอ้ยฮ๊อดดี้สิจอดพี่แล้วคนว่างสัน
ก็นั่นแหละมันมีไฟแต่จอดจอดแค่นี้จอดได้แค่นี้
อ๋อ
มันมีไฟนะ
ในการเลยครับในการเลยไม่
เออเดี๋ยวมันมีไฟนะเอาเสียบต้นไหนก็ได้
อ้าวพี่สนจะเป็นยืนยิ้มเปื่อยๆนะเจ้า เอาเอาเอา
จับจับจับ
โอ้เอา
เอา มาครับเดินไปมา เพกฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ คือล้อ ไปยาวไป
พ่นสีไหมพ่นสีไหม
ไป ยาวไปยาวไปปลั๊กไฟอยู่นู้นใกล้ๆจะได้สายเสียบสายได้ เอก อ๋อ
กันหันเดี๋ยวเขาว่าโก้กันหัน
น้ำติดแล้ว เสียบปอกเสียบไฟ ไป
นี่ครับผม
อ้าว
อ่า
พี่น้องเขา ขอบคุณครับผม
ครับผม ปลั๊กไฟข้างๆมีพระพระอาจารย์เขาผูกไว้อย่างดีนะพระอาจารย์ทำเองเลย
พูดออกนะออก
โอ้โห
นี่
สุดยอดเลยหม่องอยู่หม่องเศร้าเฮามื้อนี้มีพัดลมส่วนตัว
ใช่ครับผม
โอ้โห พุ่นพุ่นพุ่นห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรครับผม
มาดูพัดลมส่วนตัวผมนี่
ไหนอ่ะ
มาดู
ความนำเสนอเถอะเนาะเนาะ
อ่าผมนำเสนอรับรอง
แมนบอมันแมนบอ
แมนครับ
<laughs> ป้าตัว เปิดเข้ารถเลยบัดนี้
นี่ครับซ้ายขวาครับผม
สองตัวเลยตีเจ้าออกผู้เดียวเนี่ย
ครับผม
เออเจ้าคือคักขึ้นเนี่ยแต่
มีตัวครับแล้วแล้วในรถอีกตัวครับ
ในรถก็มีอีก
ตัวครับสามตัวครับ
โอ้โห
เขาห่มผ้านอนนะเจ้าเบิ่งว่าเขาห่มผ้านอนเหรอ
สบายเลยแอดมิน อ่าจนได้ห่มผ้านอนพุ่นน่ะแอดมินพุ่นน่ะ
เออ เออ
โอ้เอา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 สุดยอดครับพี่น้องหมองพักมื้อนี้เฮาสุดยอด
บริการให้เขาดีครับ
บ่ว่าสิเป็นห้องน้ำบ่ว่าสิเป็นที่พัก
สุดยอด
อ่าสุดยอดเฮา นี่แหละครับผมพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยถูกหวยรวยเบอร์สุขุสุขคนครับสวัสดีครับ